ลิเวอร์พูลทั้งใจ รู้หรือไม่ หงส์คือทีมสุดท้ายที่ชนะราชัน นัดชิงเจ้ายุโรป เชียร์ลิเวอร์พูลแบบสดจัดจัดชัดทั้งใจ ที่ดูบอลดูหนัง แอดไลน์ at ดี เอ็น ดี บี ถึงแม้ว่าแชมป์ยุโรปหนสุดท้ายของลิเวอร์พูลต้องย้อนไปไกลถึง ห้า ปีที่แล้ว ที่เราสามารถเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ สองประตูต่อศูนย์ในเกมนัดชิงที่กรุงมาดริดประเทศสเปน เมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่ในประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลอังกฤษ ทีมหงส์แดงยังคงเป็นเจ้าของสถิติแชมป์ยุโรปมากที่สุดอยู่ดี โดยทำได้ทั้งสิ้น หก สมัยด้วยกัน สำหรับทีมที่คว้าแชมป์ฟุตบอลสโมสรรายการใหญ่สุดของยุโรปมากที่สุดตลอดกาล ก็คือเรอัลมาดริดที่ทำได้ถึง สิบสี่ สมัย ซึ่งหนสุดท้ายที่ทีมราชันชุดขาวได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ก็คือการเอาชนะลิเวอร์พูล หนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมนัดชิงที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง เรอัลมาดริดคือเจ้ายุโรปตัวจริง และกำลังลุ้นแชมป์ยุโรปสมัยที่ สิบห้า ในคืนวันเสาร์นี้ ที่จะพบกับม้ามืดอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่เวมบลีย์ โดยสถิติการเข้าชิงของพวกเขา ในยุคที่ชื่อรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ทีมราชันชุดขาวสามารถคว้าแชมป์มาครองได้ตลอดทั้ง แปด ครั้งที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามทีมสุดท้ายที่สามารถเอาชนะเรอัลมาดริดในเกมนัดชิงเจ้ายุโรปได้สำเร็จ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นลิเวอร์พูลทีมรักของพวกเรานี่แหละ โดยทำได้ในเกมนัดชิงปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ที่สนามปาร์คเดอแพลงกรุงปารีสของประเทศฝรั่งเศส ในสมัยอดีตทีมที่จะลงเตะถ้วยยูโรเปียนคัพได้ จะต้องเป็นทีมที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศ หรือไม่ก็เป็นแชมป์เก่าฟุตบอลสโมสรยุโรปรายการใหญ่สุดเท่านั้น โดยในฤดูกาล หนึ่งเก้าแปดศูนย์ถึงหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของยอดกุนซืออย่างบ๊อบเพสลีย์ได้สิทธิ์ลงแข่งในฐานะแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งของซีซั่น หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าถึงหนึ่งเก้าแปดศูนย์ ในฤดูกาล หนึ่งเก้าแปดศูนย์ถึงหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ทีมหงส์แดงอาจจะทำผลงานในลีกได้ไม่ดีนัก เพราะจบอันดับ ห้า ในดิวิชั่นหนึ่ง ทั้งที่ก่อนหน้านั้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า และปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ สามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ถึง สอง สมัยติดต่อกัน ขณะที่ในถ้วย เอฟ เอ คัพก็ตกรอบเร็ว จอดป้ายแค่รอบ สี่ ทีมเท่านั้น อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลสามารถคว้าแชมป์ลีกคัพสมัยแรกในประวัติศาสตร์สโมสรมาครองได้ในฤดูกาลนั้น ส่วนผลงานในเวทียุโรปเราก็ไม่แพ้ใคร โดยสมัยนั้นศึกยูโรเปียนคัพยังไม่มีรอบแบ่งกลุ่ม เราเริ่มต้นเส้นทางจากรอบ สามสิบสอง ทีม ที่พบกับ โอ พี เอส คู่แข่งจากฟินแลนด์ โดยเลกแรกเราบุกไปเสมอ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ก่อนจะกลับมาเปิดบ้านถล่มยับ สิบ ประตูต่อหนึ่งที่แอนฟิลด์ในเลกสอง ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เราพบกับทีมแกร่งจากสกอตแลนด์อย่างอาบดีน ซึ่งคุมทีมโดยอเล็กซ์เฟอร์กูสัน และทีมหงส์แดงก็เอาชนะได้ทั้งไปและกลับ เลกแรกบุกไปชนะ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ก่อนที่เลกสองจะกลับมาชนะที่บ้านตัวเอง สี่ ประตูต่อศูนย์ ขณะที่รอบ แปด ทีม เป็นการพบกับเจ้าของแชมป์ลีกบัลแกเรีย อย่าง ซี เอส เค เอ โซเฟีย และเราก็ชนะทั้งไปและกลับได้อีก โดยเลกแรกเราถล่ม ห้า ประตูต่อหนึ่งที่แอนฟิลด์ ส่วนเลกสองเราบุกไปย้ำแค้นถึงแดนโยเกิร์ตด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์แน่นหนักจริงๆ คือรอบรองชนะเลิศ ที่ต้องเจอกับยอดทีมแห่งบุนเดสลีกาอย่างบาเยิร์นมิวนิก โดยทั้งสองเลกที่พบกันต่างจบลงด้วยผลเสมอ แต่ว่าลิเวอร์พูลสามารถผ่านเข้าชิงได้ด้วยกฎประตูทีมเยือน หลังจากเสมอกัน ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ที่แอนฟิลด์ แต่เราบุกไปเสมอเสือใต้ได้ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ถึงมิวนิกสำหรับเกมนัดชิงปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เตะกันที่สนามกลาง แข่งกันนัดเดียวจบ ลิเวอร์พูลนำโดยตำนานดาวดังทั้งเลคลีเมนต์ที่เป็นนายประตู ฟิลทอมสัน ซึ่งเป็นเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีม แบ็กซ้ายตัวเก่งอย่างอลันเคนเนดี กองกลางพรสวรรค์สูงอย่างแกรมซูเนต ส่วนแนวรุกนำโดยสุดยอดดาวเตะที่ดีที่สุดของทีมอย่างเคนนี่ดันเตส ผู้ทำประตูชัยให้ลิเวอร์พูลในเกมนั้นคือแบ็กซ้ายอย่างอลันเคนเนดี โดยยิงได้ในนาทีที่ แปดสิบสอง จากจังหวะเติมขึ้นไปรับบอลจากลูกทุ่มทางฝั่งซ้าย ก่อนพักอกและแตะหนีแนวรับราชันชุดขาว แล้วซัดด้วยซ้ายผ่านนายประตูเข้าไป นั่นถือเป็นแชมป์ยุโรปสมัยที่ สาม ของสโมสร ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์เพิ่มอีกได้ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ สองพันห้า และ สองพันสิบเก้า ขณะที่เรอัลมาดริดก็ไม่เคยแพ้ใครในเกมนัดชิงเจ้ายุโรปอีกเลย หลังจากนั้นเป็นต้นมา ในยุคที่เจอร์เกนคล็อปเป็นผู้จัดการทีม ลิเวอร์พูลอาจไม่เคยเอาชนะเรอัลมาดริดได้เลยในเกมนัดชิงชนะเลิศ เพราะเราแพ้ไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม ในปี สองพันสิบแปด และแพ้ไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ในปี สองพันยี่สิบสอง แต่ถึงอย่างนั้นสโมสรของเราก็ภาคภูมิใจได้ เพราะทีมสุดท้ายที่โค่นราชันชุดขาวได้ในนัดชิงเจ้ายุโรป ก็คือลิเวอร์พูลที่พวกเรารักนั่นเอง เชียร์ลิเวอร์พูลแบบสดจัดจัดชัดทั้งใจ ที่ดูบอลดูหนัง แอดไลน์ at ดี เอ็น ดี บี.